Honor เก้าสิบ ห้าG สมาร์ทโฟนดีไซน์หรูหรา สเปคแรง หน้าจอสวย ถ่ายรูปปัง โดนใจไม่ไหว สวัสดีค่ะ พบกับมิวเช่นเคยนะคะ กับ BaNANA Review เย้ และสำหรับวันนี้นะคะมิวก็มีมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Honor มาแนะนำให้ได้รู้จักกันกับนี่เลย Honor เก้าสิบ ห้าG เครื่องนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นเลยที่มิวเนี่ยชอบมากๆ ทั้งในเรื่องของดีไซน์ การถ่ายรูป หรือว่าจะเป็นในเรื่องของสเปคที่มีมาให้แบบจัดเต็มในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากรู้ว่าทำไมมิวถึงชอบอะไรในตัวของ Honor เก้าสิบ ห้าG เครื่องนี้นะคะ ก็ต้องตามมาเลย เอาละค่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนเลย Honor เก้าสิบ ห้าG เครื่องนี้นะคะเขามาพร้อมกับความหรูหรา luxury มากๆเลย ส่วนฝาหลังเองก็เป็นลวดลายแบบว่าเหมือนเครื่องประดับจิวเวลรี่ มีความมันวาวดูมีมิติมากๆเลย และเวลาที่โดนแสงเนี่ยเขาสามารถเล่นกับแสงไฟก็จะมีความระยิบระยับแบบนี้เลยค่ะทำให้โดดเด่นสะดุดตามากๆ ส่วนหน้าจอก็มีการออกแบบให้เป็น curve จอโค้งทั้งสี่ด้านเลย สามารถถือจับถนัดมือแบบนี้เลยค่ะ ส่วนสีก็มีให้เลือกถึง สาม สีเลย และสีที่มีอยู่ในมือมิวตอนนี้ก็คือสี Diamond Silver สีเงินอันนี้เลย ส่วนสีที่สองนี่ก็คือสีเขียว Emerald Green ส่วนสีที่สามจะเป็นสีฟ้า Peacock Blue ค่ะ ใครที่ชื่นชอบสีไหนก็อย่าลืมตามไปจัดกันได้เลยนะ ส่วนตัวมิวรู้สึกว่ามิวจะชอบสีนี้เลยค่ะ ที่เป็นสี Diamond Silver สีนี้ค่ะ เพราะว่ามีความหรูหราและก็สวยมากเลย เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่า Honor เก้าสิบ ห้าG เครื่องนี้นะคะ เขามาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้าเค อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ความสว่างสูงสุดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย nit ค่ะ ส่วนตัวนี้จะใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง แรม สิบสอง กิกะไบต์ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็รองรับการชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ Super Charge อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเอง เรามาถึงจุดเด่นของเจ้าตัว Honor เก้าสิบ ห้าG เครื่องนี้กันแล้ว นั่นก็คือเรื่องกล้องนั่นเอง บอกเลยว่ามิวชอบมากๆเลย เพราะว่าเขาได้มีการอัปเกรดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องหลักที่มีความละเอียดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ macro เนี่ย สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ depth อีก สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าเซลฟี่เนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลค่ะ และไฮไลท์ของเขาเลยก็คือการถ่ายภาพวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ โฟร์เค และยังสามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เขายังมี template มาให้เลือกใช้อีกเยอะแยะมากมายเลย ใครที่เป็นสาย vlog หรือว่าสาย TikTok เนี่ยจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ และหลังจากที่มิวได้ลองเอาเจ้าตัว Honor เก้าสิบ ห้าจี เครื่องนี้ไปใช้แล้วมิวก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลย ทั้งในเรื่องของดีไซน์ของเขาที่มีความหรูหรา luxury เหมาะกับสาวๆ หลายๆ คน นอกจากนี้ยังเหมือนกับเครื่องประดับอีกชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้ ส่วนหน้าจอเองก็เป็นหน้าจอโค้งทำให้ถือจับถนัดมือมากเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่สองของเขานะคะเป็นเรื่องของหน้าจอที่มีความสวยมากๆเลย ด้วยความที่เขานะคะเป็นหน้าจอ AMOLED ทำให้เวลามิวดูหนังดูซีรีส์เนี่ยคือได้ภาพสีสันที่สดใสมากเลย ตัวเรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องที่มิวชอบมากที่สุดเลยนั่นก็คือเรื่องของกล้องนั่นเอง เพราะว่าสามารถถ่ายภาพออกมาได้มีความคมชัดมากๆ ทั้งการถ่ายภาพวิว ภาพบุคคล ภาพอาหาร คือ skin tone ก็คือดีมากๆเลย มีการเก็บรายละเอียดภาพได้ครบ โดยฟิลเตอร์เองก็มีให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยหลังจากที่มิวได้ลองเอาไปเล่นเกม อาร์ โอ วี ที่เป็นเกมโปรดมาแล้วก็รู้สึกว่าเล่นได้ไหลลื่นไม่มีสะดุดเลย แต่อาจจะมีเครื่องร้อนไปบ้างนิดนึง ส่วนตัวแล้วมิวรู้สึกว่า Honor เก้าสิบ ห้าจี เครื่องนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมมากเลยค่ะ ส่วนแบตเตอรี่เองก็ให้มาแบบจุกๆเลย ห้าพัน มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่า เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ราคาหลักหมื่นต้นๆ Honor เก้าสิบ ห้าจี เครื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่มิวแนะนำเลยค่ะ Honor เก้าสิบ ห้าจี ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือจะช็อปออนไลน์ที่เว็บไซต์ บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และแอป บี เอ็น เอ็น ออนไลน์สำหรับคลิปนี้นะคะ มิวก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ ร้าน Donna Cafe and Bistro นะคะ ร้านสวยน่ารักมากๆเลย แถมมีแมวให้เล่นอีก สอง ตัวด้วย น่ารักมาก ส่วนคลิปหน้านะคะ มิวจะเอาอะไรมารีวิวก็อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้มิวต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ